สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าอาอย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวันทั้งเกล็ดเบาหวานจะลดพดปูนจะหายไปก่วยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเก่งเก่งสมองจะแล่นฟรี ถ้าโบกแท็กซี่อ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สะบัดแขนซ้ายโา้าไปถ้ารีบพา

ถ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชนสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นสายปั่นปั่น คืออ่วงกันวิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปันไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยนะด้วยความปรารถนาดีจากที่2ิ